วันนี้เรามาเอาอึ่งกัน เดี๋ยวเตรียมของ นี่ไปใส่น้ำก่อนนะ แต่ไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวน้องตาย ก็จะได้ล้างตัวน้อง วันนี้เราเพิ่ง เคยเจออึ่งแดงนะทุกคน เพิ่งเคยเจออึ่งแดงจะวางไว้นี่นะทุกคน เปิดอันนี้ เปิดทางนี้ดีกว่า ไม่เอา ทางนี้แหละ ทุกคนเห็นไหม น้องตัวเนี้ย เนี่ย อึ่งแดง แล้วก็ปิดไปนะ นี่ น้องอึ่งแดงตัวนี้ เพิ่งเคยเห็น เราจะเลี้ยงน้องนะ แต่กลัวน้องหนีอะ เมื่อเราจะทำการล้างตัวน้องนะ เดี๋ยวจะเข้าไปล้างในครัวนะทุกคน ตัวอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีตัวอะไรนี่ น่ากลัวเกินไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะปิดกัน จะเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราใส่ฟืนให้แม่ก่อน เดี๋ยวแม่ว่าแม่ใส่ฟืนให้ ฟืนนี้ใส่ได้ไหมอุ๊ยใหญ่เกิน นี่ไง ไม่ใหญ่นะคะ เชือกออกไปได้ ใช้แม่ก่อน โอเค เราจะนั่ง กันเลย เพิ่งเคยเจอนะ เคยเจอไปครั้งแรกอะ น้องอึ่งแดง แต่ว่าหน้าตาน้องก็น่ารักอยู่นะ เอาลงไปจ้ะ ล้างตัวแก้วให้เสร็จก่อนนะ ช่างมันเถอะค่ะ แค่จุดไฟเล่นเฉย ขอดินทรายนะ แต่ที่นี่ไม่มีดินทรายคิดเท่าก่อนได้ไหมอ่ะ นี่ก็ตอนกลางคืนด้วยนะ มืดแล้ว เรามานั่งอยู่กองไฟนะทุกคน วางไว้นี่ก่อน อันนี้น่าจะจุดได้อยู่นะ แต่น้องคือน่ารักมาก น่ารักมากเลย นี่ เราจะจุดไฟกันทุกคน นี่ไฟแรง เผาน้องเลยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เราไม่ได้เผาน้องนะ จะเผาน้องได้ยังไง น่ารักจะตายเพิ่งเคยเจอไปครั้งแรก น้องที่พองจัวตัวเล็กน่ารัก รู้เสียงกบร้อง ร้องดังมากเลยเนาะ อุ่นดีมากเลย พาน้องมาตากน้ำนี้ก่อน แต่เราจะไปใส่น้ำอุ่นกันนะทุกคน ไปกันเลย เราจะเอาน้ำเย็นไปใส่น้ำร้อนกันนะ น้องยังไม่นอนไปไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้องนอนก่อน ถึงจะไปได้ ไปกดน้ำร้อนมาแล้ว น้ำร้อนมากเลย เดี๋ยว เอาน้ำแข็งใส่อีกหนึ่งก้อน น่าจะไม่ร้อน มันอุ่นๆ น้ำแข็งใส่ไปแล้ว หายไปแล้ว แต่น้ำก็ยังร้อนเหมือนเดิม ใส่น้ำแข็งไปอีก นี่ค่ะ น้ำแข็งก็จะละลายแล้ว เราทำให้มันละลายเลยดีกว่า ละลายแล้วทุกคน น้ำยังร้อนอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวน้องอึ่งตุย ใส่อีก มีแมลงตกมาด้วย ไม่เป็นไรดอก เอามาแดงออก โอเคค่ะทุกคน น้ำอุ่นแล้ว แช่ตัวตามสบายนะจ๊ะหนู เราเทใส่แล้วนะ น้องก็อุ่นน้องก็น่าจะไม่หนาว แล้วก็จะปิดไว้นะทุกคน ปิดไว้แล้ว จะน้ำเด็ดพวกนี้ จริงค่ะ วางไว้ไหนดี แต่เราวางไว้นี่ก่อน เคลียร์พื้นที่ นี่ น้องอึ่ง อุ้ยน้องหายใจไม่ออก ใช้ถุงแล้วกัน วางไว้นี่ก่อน ต่อ EP หน้านะ บ๊ายบาย